ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวการติดตั้งกล้องจิ๋วนะครับ แบบไม่มี Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ให้เราเปิดเครื่องก่อนนะครับ ปุ่ม on off นะครับ กดค้างไว้ ห้า วินาทีแล้วก็ปล่อยมันจะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นหลังที่เราโหลดแอปมาแล้วตัวนี้นะครับ วี สาม แปด ศูนย์ Pro ก่อนจะเข้าแอปให้เราไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าของโทรศัพท์ แล้วก็เลือกมาที่ Wi-Fi ครับ มันจะมี Wi-Fi เอ็ม วี ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรากดเชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi เอ็ม วี ก่อนเลย อ่า ตอนนี้ Wi-Fi เชื่อมแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เข้าไปที่แอปได้เลยทีนี้ อ่า วี สาม แปด ศูนย์ Pro นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ มันเวียนหัวอยู่ อ่า เข้ามาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ทดลองใช้ แล้วก็เอาไว้คราวหน้านะครับ เพราะเรายังไม่ได้ลงทะเบียนแอป อ่า เรากดเอาไว้คราวหน้า แล้วก็กดบวกได้เลยครับ แล้วก็กดกดตัวนี้นะครับ ข้างบน อ่า จากนั้นให้เรากดมาที่อุปกรณ์เครือข่ายที่จัดสรรนะครับ ทีนี้มันจะให้เราใส่รหัสตัวนี้ อันนี้มันไม่มีตัวสแกนนะครับ เราต้องใส่รหัส ให้เรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ อ่า ทีนี้มันไม่มีเลขขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึง ให้เราไปดูที่ Wi-Fi นะครับ ให้เราใส่เลขข้างหลังที่ Wi-Fi นะครับ เป็นตัวเลข เขียนก่อน สี่ สาม หก แปด สอง สาม หก เจ็ด โอเค ตัวนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ สี่ สาม หก แปด สอง สาม หก เจ็ด แล้วก็ให้กดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ อ่า กล้องจะมาขึ้นให้เราตั้งชื่อนะครับ เราตั้งชื่ออะไรก็ได้ พิมพ์เองก็ได้ ถ้าพิมพ์เองเราก็กดไปนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเอาชื่อบ้านก็แล้วกัน แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ อ่า ตอนนี้ตัวกล้องมันออนไลน์แล้วนะครับ กล้องออนไลน์เราก็จิ้มเข้าไปดูได้เลยครับ ทีนี้มันจะขึ้นให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ให้เราตั้งรหัสผ่าน เราตั้งเองเลยนะครับ ให้เป็นตัวเลขแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ รวมกันอย่างน้อยหกตัว อ่า ของผมเอา A แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เหมือนกันสองอันนะครับ A แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นให้กด confirm ครับ อ่า ทีนี้กล้องก็จะดูได้นะครับ อืม อ่าโอเคตอนนี้กล้องดูได้เลยนะครับ ดูนะครับ
พอนะ
โอเคแค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะ ดูความคมชัดนะครับ อ่าความคมชัดใช้ได้ทีเดียวนะครับ ดูนะครับ